ครับเฮ้ย ไอ้เหี้ยตูดร่วงเดี๋ยวไปตามตูดก่อน โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้อยู่กับผม The Najer นะครับผมก็ในวันนี้ผมก็ได้เอาบักจ่อยออกมานะครับ ก็ผมได้ถอดป้ายทะเบียนออกฮะ เอาไว้ทำทรงซะหน่อยนี่ โคตรสวยบอกเลยข้างหลังโคตรสวยมุมเนี่ย ในกล้องคมชัดหน่อยก็วันนี้ผมก็มานี่นะครับให้ดู ว่าผมทำอะไรนะนี่เห็นกันยัง เห็นยัง รถไอติม อย่างแรง นี่ทรงโคตรเหมือนแดดอะข้างหลัง นี่เห็นยังว่าผมทำอะไรมา นี่ เห็นนะ ผมเอาสแตนเลสเนี่ยมาใส่นะครับไม่รู้ว่าใช่สแตนเลสป่ะผมเจอ อยู่ในบ้านอะหยิบมาเลย ใส่ท่อมาด้วย เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับว่ากองเลส ฟังเสียง มันอาจจะได้ยินนิดนึงอะให้ฟัง ได้ยินปะ นี่เดี๋ยวผมพูดเสียงท่อแหละ อุ้ยร้อนไอ้เหี้ย ฟังเสียง นี่ ฟังเสียงดิเพื่อนๆโคตรสวยโคตรน่าฟังอ่ะ เป็นไงเพื่อนๆเสียง สุดยอดเลย มันจะแบบ โคตรเจ๋ง ก็ไม่รู้ว่ามันไม่วิ่งอยู่แล้วแหละอากาศมันเข้ามากเกินไปเดี๋ยวให้ลองฟังเดี๋ยวไปขี่ให้ฟัง นี่ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอรถมา ฟังเสียงตอนขี่นะครับเสียงดังมากตอนขี่อ่ะ มีรถปะ ไม่มี ฟังเสียงมันดิเพื่อนๆ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จอดแล้วอยู่ใน บริเวณทุ่งนานะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยตูดร่วง เดี๋ยวไปตามตูดกัน โอ้เพื่อนๆเอ้ย เฮ็ดเค อยู่กลางถนนเพื่อนๆ เมื่อกี้ผ่านกระบะ ผมมองไม่เห็นนะ ผมกระบะเขาเหยียบไป แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ผมไม่ได้ยกล้อหงายนะ มันปลิวไปอะ ตอนผมขี่ถ่ายคลิปนี่แหละ มันเป็นรอยเหยียบเลยนะ ไม่เป็นไรเพื่อนๆ พ่อจะว่าผมปะ แบบเขาคงจะหาว่าผมเอาไปยกล้อ แต่อันนี้มันเป็นรอยเก่านะเพื่อนๆ เหี้ยไอ้ร่วงเนี่ยใส่อย่างนี้เลย มันไม่มีน็อตล็อกนะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ย มันไม่มี น็อตล็อกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเก็บใส่ไว้ที่ตัวเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกรองเลส ว่าเป็นไง เป็นไง โอเคนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ใครอยากทำก็ทำได้นะครับผมแค่เอามาเสียบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ